07จักสิบนสิล่างแต่ว่าชอบจนตัวหันเป็นข้างล่างถ้ามันออกตัวนี้พากันเอาเงินใส่กระเป๋าแล้วค่อยมาหาปู่
<laughs> เอาครับผมเนาะสวัสดี FC ครับผมเนาะเอามื้อนี้มาตามต่อโค้งสุดท้ายของอาจารย์สายเขมรพี่น้องเดี๋ยวเอเวนสิโทร ไปหาเพิ่นโค้งสุดท้ายอาจารย์สายเขมรเนาะเบิ่งว่าเพิ่นสิรับบ่รับครับผมเนาะเพิ่นสิรับบ่รับพี่น้องเนาะ โทรไปโค้งสุดท้ายสิเป็นจังได
โอ้
อาจารย์ ว่างอยู่บ่
ว่าได้นะ
ว่างอยู่บ่ครับ
ว่าจังไดล่ะอยู่ไสล่ะ
เอาโค้งสุดท้ายแล้วอาจารย์มหาเฮงนะครับ
โอ้มหาเฮง
โอ้ย
มหาเฮงจำบ่ได้แหม
โอ้ยเนาะ
หลายหลายเบอร์หลายเบอร์โพดเนาะ
รับ โอ้ยอาจารย์ว่าสิมาตามโค้งสุดท้ายนี่เป็นจังได ฟันตัวใดเน้นตัวใดบ่เป็นพิเศษบ่อาจารย์
ห่วยกะเตะไปเลขเงินห้างพุ่นแหล้ว
หืม
เตะไปเลขเงินห้างมหาเฮง
เงินห้าง
เอาไปเงินห้างเลยมันมี08มันบ่ แต่ว่าตามหลักกับบ้านบ่มานำกันดอกเขาก็เตะไปเลขเงินห้างกับฟันว่ามันมี07แม่นบ่ แล้วฟันว่าไปเก็บเห็ดบัดนี้ฟันว่าไปเก็บเห็ดเห็ดเต็มกระตาแม่มหาเฮง
ครับ โอ้อาจารย์นี่ไม่ฝันบ่ครับ
นิมิตฝันว่าไปเก็บเห็ด
เก็บเห็ด
ไปเก็บเห็ดเต็มกะไปเก็บเห็ดเต็มกระตา บัดนี้ นี่ต้นไม้ต้นบักใหญ่บ่ต้นไม้ต้นใหญ่ๆน่ะล้มทับเห็ดเห็ดเต็มพื้นอยู่ ต้นไม้ต้นเดียวต้นไม้ต้นหนึ่งล้มทับเต็มกระตานะ
อืม ต้นไม้
โอ้ยทับเห็ดต้นไม้ทับเห็ดล้มทับเห็ด
เห็ดกับหกกับเจ็ดดีบ่อาจารย์เก็บเห็ดเก็บหก
ประมาณนั้นเนี่ยมันก็สิ
<laughs>
ต้นไม้ต้นหนึ่งมันก็สิเป็นหนึ่งแม่นบ่ก็คือกันกับพญานาคพ่นน้ำน้ำก็หนึ่งพญานาคก็เจ็ดแม่นบ่
โอ้คือจังงวดก่อนนี่ที่อาจารย์
ป่านนี้ก็คือต้นไม้ต้นหนึ่งล้มทับเห็ดแต่ว่าเป็นเห็ดปวกได้บัดนี้ เป็นเห็ดปวกต้นไม้ต้นหนึ่งทับเห็ดอาจารย์ก็เลยตีต้นไม้ต้นนี้เป็นหนึ่งบัดนี้บัดนี้เห็ดนี่ก็เป็นเจ็ดบัดนี้ไหนนะ
โอ้ อ้าว
มันคือสิวนไปจังซั่นก็ดี
ต้นไม้
บัดนี้
ล้มทับเห็ด
ต้นบักใหญ่เด้ต้นบักใหญ่ทับผ้ากลางเห็ดเด้นะ
โอ้ล้มลงมาทับใส่กระตาเห็ด
บ่ได้ล้มทับใส่กระตาล้มใส่เห็ด แต่ตัวอาจารย์นี่ไปเก็บเห็ดน่ะได้แล้วเห็ดเต็มกระตาล้นกระตาบุญน่ะเห็ดนะ
โอ้ โอ้ครับผม
ไปเก็บเห็ดเต็มกระตาก็ได้ตีกระตาเป็นศูนย์เห็ดเป็นเจ็ดจังซี่นะ
โอ้โห
ตีไปความนั้นเด้
ครับ
กตากับศูนย์
ครับผม
ศูนย์แล้วมันก็สิเป็นเจ็ดพระก็ตีเจ้าของเป็นเจ็ดตีเจ้าของเป็นเจ็ดตีเป็นแปดเป็นเจ็ดเป็นบ่ตากับศูนย์มันก็80 80 07 70ไปสิเด้17ไปสินะ
อืมอ้าว 17กับตัวเก่าตัวอาจารย์เนาะ
ก็เลยตีออกไป ก็ตั้งว่าน่ะตัว
ว่า
ก็คืออาจารย์เคยลงต่อคลิปไปให้ยืนบ่บอกว่าเพิ่นว่าเลขตัวเก่าสิออกแม่นบ่
70 71ที่อาจารย์นิมิตต้องวด
07 07นั่นแหละลวดนะว่าเลขตัวเก่าสิออกมันก็สิ 07 ลวดนั่นแหละลวด
นิมิตว่าตัวเก่าจะมา
อืม
07
17
1 17ไปจังซี่น่ะก็สิ 08 18
มีสองหางที่อาจารย์นิมิตฝันต้องวด
กะฝันนี่ตอนที่ลงคลิปไปนี่แหละแม่นบ่เฮาฝันมาเก็บเฮ็ดนี่ก้อนมืดเลขสิออกนี่แหมมื้อวานนี่บ่ฝันมื้อวานฝันมื้อวานนี่บ่คืนวาน
ครับผม ครับผม อันนี้ฝันล่าสุดพี่น้อง FC ครับ โอ
บัด้นี้ความฝันหั่นมันจะไปเป็นตรงกับเลขเงินห้างเฮาแม่นบ่
ครับ
เลขเงินห้างนั่นมันมี07 96แม่นบ่96 ก็จะทีมไหน96หั่น
ครับ ครับผม96ตัวสุดท้ายงามอยู่อาจารย์
บัดนี้ เฮาตีอัน7นี่7น่ะมันคือเป็น8ไทยแม่นบ่
ขั้นเบิ่งอีกมุมหนึ่ง
คันเบิ่งอีกเรื่องเป็น8ไทยแม่นบ่เฮาตีเป็นเลขเงินห้างน่ะ08แม่นบ่07แม่นบ่
07 08 06จังซี่ล่ะอาจารย์
07 08 06เฮาคันเฮาตีเอาเด้
ครับ
เพราะว่าเงินห้างมันก็ตรงกับอยู่ในตารางเฮาอยู่เด้
แม่นแม่น
ที่แรกว่าเป็น890มานํกันแต่มันก็ยังคำนึงว่าเงินห้างเฮามันมาเป็น8ไทยมันก็ต้องมี0ของ
ครับผมศูนย์งามเลย
0 08 07มันบ่
อืม
ผู้มัก06ก็เอาไปแหละ ตอนนี้คัน
อืม
96 96 97มันบ่คันว่า97ไปบ่ได้แล้วมันก็เอา 96มันบ่
อืม โอ
คือบอกไงเฮาวนแต่ในเลข4ตัวนั่นโลดปานนี้คันว่าตัวนั้นเป็นเก้าบัดเฮาปีนกลับขึ้นมามันแบบเป็น1บัดนี่
้ เป็นหนึ่งไทยครับ
มันเป็น1ไทยเอาพิจารณาเบิ่งช่วยกัน
เบิ่งเบิ่งง่ายๆเนาะ ผมเบิ่งว่าผมว่าสิว่าอยู่อาจารย์เพราะว่าใกล้ๆว่าคันเป็นหนึ่งไทยแต่แปดไทยยังเป็นได้เนาะ
แม่นนั่นล่ะ
แม่นบ่เลขหนึ่งอะคือกับเลขเก้าน่ะมันคล้ายๆหนึ่งไทยนะ
มันก็ มันคือกัน มันคือกันนี่บ่แม่นว่าบ่คือกันคืองวดก่อนนั่นคือกันมันบ่
ครับผม ครับ
เฮาก็กลับไปได้บัดนี้ก็เลยจับร่วมไปเบิดนั่นอยู่ในเงินห้างนั่นก็เลยจับไปว่า มันมี08 07 18 17 9 6 9 7จังซี่ใด
ครับผม
คันเฮาจับไปในเงินห้างคือให้เน้นไปทางเงินห้างเลยนะ
อ๋อครับ
ผู้ใดสิว่าจังไดก็สร้างให้เน้นไปทางเงินห้างกันมันผู้ว่ากันมันให้ฟันมื้อนี้ขั้นโค้งสุดท้ายนั่นก็สิปล่อยตัวเก่าเลขหั่น 07
07
ที่เด่นให้ไป07 07กับ18กับ08กับ17
โอ้ก็คือ07 17 08 18
แม่น
อืม
แต่คันว่าเจ็บเห็ดนี่เห็ดเต็มกระตา กะศูนย์ว่าที่เนี่ยกะสิฟันไป07รู้แล้วตัวเดียวมันล้วนแล้ว
เก็บเห็ด76
70ล้วนเนี่ย
<laughs>
นำมันไป70แล้วเฮา
โอ้แต่ว่าสำคัญก็คือต้นไม้ล้มทับมันจะไปได้ฮอดสามตัวบ่อาจารย์
ฮะ
ต้นไม้มาล้มทับจังซี่แหมเออ
แต่ว่าต้นไม้ล้มทับเห็ดที่ต้นไม้ต้นบักไงคือต้นบักไงดำปื้อๆล้มทับเห็ด
อืม อืม
แต่ว่ามันทับเห็ดก็นั่งสงสัยอยู่ว่ามันทับเห็ด
อ่า ทับก็จะบ่ลงใต้บ่เหรอ ล้มลงเนาะล้มลงเนาะ
จังว่าตัวมันทับเห็ดมันสิ กับว่ามันสิฟันลงข้างล่างไปแล้ว07กับ17ถ้ามันตัวเก่ามันออกนะ
โอ้ก็คือตรงกับเลขนิมิตฝันต่องวดทันทีเลย
แม่นก็คือบอกว่าเลขนั่นน่ะมันสิออกตัวเก่าเพิ่นว่านั่นน่ะมันสิเก่าตัวใดล่ะบาดมันสิออก07หรือ17ก็คิดอยู่นะ
อืมครับผม
จังว่านี่ล่ะ
เอากับ
บาดนี้เลข3ตัวเฮาหั่นแม่นบ่ คันเลข3ตัวเฮา96อย่าทิ่มได
96
96อะที่มักอยู่นี่คือเอาหลักร้อยมันเอาหาใส่
อืม
596เด้
ครับ
บาดนี้ ตัว68หั่นมันจะตรงกัน8ไทยกับ6มันบ่เลขเงินห้างมันบ่
แม่นแม่อาจารย์
มันก็สิเป็น8668เอาหาใส่มันบัดนี้เนี่ย
อืม
เอาหาใส่คันเฮาเอาหาใส่มันก็เป็น568 586แม่นบ่
ครับผม
คันผู้เข้าใจก็ต้องฟังเข้าใจคันผู้ใดเลื่อนคิดผ่านน่ะก็สิว่า คือว่าเลขชุดนี้บ่มานำกันอย่าไปเว้า
เออ
มันจะมีหลายช็อตเลขเขามันตรงกันกับเลขความนิมิตกับเลขเงินห้าง
<laughs> ครับผม
แค่เลขคำนวณกับปลายปากกาเขาก็ต้องเข้าใจแม่นบ่
ครับผมคำนวณก็คือคำนวณเนาะ
จังใดมัน ก็สู่ไสเวทบ่ได้คือกันทั้งเทียนน่ะบางใจเลขคำนวณแม่นบางใจเลขคำนวณมันพลาดเนาะแม่นบ่
เออ ครับ
เขาก็ใส่ดุลพินิจเบิ่งนำ แต่อันมักอยู่นี่ก็คือ9596
อืม
596กับ568 586จะ8668กลับเด้58ไอ้558โอ้ย58โอ้ยแม่นี่ยัง56โอ้ย86
อืม596แล้วก็
596
86
596กับ586
โอ้596 586เอาหาใส่หลักร้อยเนาะอาจารย์เนาะ
แม่นเอาใส่หลักร้อยแต่ว่าเลขสองตัวหั่นให้เฮา
อ่า
เล่น6886กับ96เพราะนั้น
อืม
ว่ามันมักบุญถ้าสิเป็นล่างกับบ่ฮู้จักก็ไปใส่ดุลพินิจเบิ่ง
ครับผม โอ้ครับ
แต่ข้างล่างตัวนึงนี่ว่ามันฟันขาดว่ามันมานำกันกัน17ว่ามี707จังได๋เลขอ่ะ
ลางเนาะ
แม่นล่างบนก็เอาไปใส่ดุลพินิจเบิ่งแต่ว่าความส่วนตัวคือ07ตัวเดียว
<laughs> เออ โอ้อาจารย์ลึกๆในใจอยู่นี่เจ้
แม่นเพราะว่าไปเก็บเห็ดเต็มกะตาหั่นนะ
โอ้
กะตากะศูนย์บาดนี้ ก้อนมือที่ฝันมาเก็บเห็ดหั่นฝันว่าไปบิณฑบาตในบ้าน
ครับ
ฝันว่าไปบิณฑบาตในบ้านมีโยมผู้เฒ่ามาหา โยมผู้เฒ่ามาหาเราได้ถามว่าปู่ ได้เขาจักฟันไปน่ะบ่ท่านได้นั่นน่ะผู้เฒ่าเด้เฒ่าเราได้แล้วมาใส่บาตรน่ะ
อืม ครับผม
เอาท่านบ่ได้ผมสิเอาให้แล้วว่าจังซี่ก้อนมือที่ฝันเห็นเห็ดนะ
ครับ
ท่านบ่ได้ผมสิเอาให้เอาเพิ่นเอาเข่าใส่ปั้นหนึงอยู่ในบาตรหั่นน่ะ
ครับ
บาตรเอาใส่ปั้นหนึงบาดนี้เขาปั้นหนึงหั่นมันบัดพูนขึ้นพูนขึ้นได้เครื่องบาตรเขานั่นน่ะ
โอ้มันไข้ขึ้นวะเถอะ
มันไข่ขึ้นมาได้เครื่องบาทเขาปั้นเดียวผู้เฒ่ากะเก้าจังซี่นะ
ครับ
ผู้เฒ่ากะเก้าเข่ากะศูนย์ไอ้เข่ากะเก้าบาทกะศูนย์พระกะเจ็ดกะเลตีไปเก้าเจ็ดเด้
โอ้
บัดนี้ เอาสมมติว่า ผู้เฒ่ากะเก้าบาทกะศูนย์เข่ากะเก้าพระกะเจ็ดมันกะสิบ่นี่มันสิบ่วนว่า9707นี่บ่
อืม
ความมีมันก็ได้ตรงกันกับตัวไปฟันเจ็บเห็ดแต่นี่07ก็เลยมักหลายตัวนี้
<laughs>
ได้มัก07 FC แอดมินเขาออกไม่ออกเขา
เออ
มัก07ว่ามันมักล่างเพราะว่าเพิ่นใส่ข้างล่างแต่ว่าเห็ดก็ล้มต้นไม้ล้มทับเห็ดอยู่ขี้ดิน
อ่า
เห็ดก็เลยมัก07เอาแต่มันสิเป็นไปสิเป็นบนเป็นล่างก็ใส่ดุลพินิจเบิ่ง
ครับผม
เขาก็ต้องใส่วิจารณญาณเบิ่งว่ามันสิเป็นจังได
อืม
นะ
อืม
นั่นล่ะผู้ใดเบิ่งได้ฟังก็คือว่าเลขคือว่าบ่มานำกันบ่มานำกันแต่มันเลขความนิมิตกับเลขเงินห้างเฮานะ
ครับผม
มันเป็นจังซั่น ผู้ลางคนก็ว่าเลขทำไมเลขไม่มาด้วยกันทำไมมาจับลงมันบ่แม่นมันเลขหลายตัวแม่นบ่
ครับ
แต่ว่ากับโค้งสุดท้ายกับฟันให้อยู่ดอก
อ่า
07แต่ผู้ที่ซื้อซื้อผู้บ่ซื้อก็จำเป็นคันมันออกก็ดีคันมันบ่ออกก็ดีไป
อ่า อืม ก็จะถิ่ม17พร้อมเนาะอาจารย์เนาะ
คันผู้มักวิ่งคันผู้มักวิ่งที่บอกไปเลย
อ่า
หลักสิบบนและล่าง มี9มี0มี1ฟันไปที่0กับ9
หลักสิบ
บนล่าง
ครับผม
หลักสิบบนล่างฟันไปที่0กับ9บาดนี้หลักหน่วยบนล่าง
อืม
มี6มี7มี8ตัดบ่ออกตักตัวสองตัวนี่
<laughs>
เอาไปจูนใส่มันบ่เนี่ยเอาไปจูนใส่เอาหลักสิบไปจูนใส่กับ97แม่นบ่
ครับ
ประกาศ07 08เอาไปจูนใส่06ก็เอาแต่ผู้ที่เฮ็ดไป
ครับผม
นะ แต่ว่าเว้าพื้น อาจารย์มักตัวนี้ผู้มักนี่ก็คือ07ตัวเดียวออกก็ออกบ่ออกก็มันไปทั่วที่เพิ่นตัว
<laughs>
เอาใส่นี่มักเลยเด้เพราะมันตรงกับความฝันเด้
ครับผมครับผม โอ้ คือยิ่งมาแล้วพี่น้องเนาะมักส่วนตัวเนาะสิมักบ่มักนำกับพิจารณา
มักส่วนตัว พิจารณาเบิ่งเอา
ครับผม เอาอันนี้ก็คือโค้งสุดท้ายเนาะอาจารย์เนาะ
แม่นโค้งสุดท้ายเตรียมเฮกันโลดเฮาแต่มื้อคืนยังหมานนี่มื้อคืนนี่หมานเลขเล่า35เนาะไม่ต้องกลับออก35อีหลีเห็นบ่
ครับผม เต้
หมานเด้หมานเลขเล่ากันนี่ว่านพ้นเปลี่ยนอยู่นี่ชื่อรวดหมู่เจ้าจะดอกจะมีเงินมีทองกันแล้วตัดเลขเล่ากันชื่อเฉยว่า
<laughs>
เดี๋ยวพระเจ้ากำลังมามื้อ
เออแล้วมื้อนี้เอารัฐบาลไทย เนาะ
รัฐบาลไทยแม่นมื้อนี้ที่เตรียมตกฮอดยาม3นี่ออก 07พากัน07จักสิบนสิล่างแต่ว่าสอบจนตัวหันเป็นกลางล่างถ้ามันออกตัวนี้พากันเอาเงินใส่กระเป๋าแล้วไปมาหาปู
ครับ ย่า <laughs>
คันมันบ่ออกก็มาหาปูแน่แหละ
เออ เออเนาะเอาตามนั้นเด้อพี่น้องเด้อ
เอาท้ายคลิปนี้ก็ให้
เอา
FC ทั้ง มหาเฮงเกียบผ้าด้วยให้พากันใส่ดุลพินิจพิจารณาญาณเบิ่ง
ครับผม อ่า
เลขเขามันมีหลายช็อตแต่ว่ากับบ่เปลี่ยนกันพูดว่าปูขายกับเมนเปลี่ยนเลขปูกับบ่เปลี่ยนเพราะมันตรงกับเลขเงินห้างปูก็เคยบอกว่าอัดไปเงินห้างเลย
ครับผม
นะ ท้ายนี้ก็ขอให้พากันร่ำรวยร่ำรวยขอให้ถูก ขังสตังมีใช้กันเยอะๆขอให้ถูกหวยรวยเบอร์ลอตเตอรี่วันที่16ตอนเช้าวันนี้วันหวยออกเนาะ
ครับผม ครับ ครับผม มือโชคมือมัน
วันหวยออก หลังบ่าย3 โมงนี้ขอให้พากันเฮงๆรวยๆปังๆ2ตัวบน3ตัวล่างเด้ออ้าวสาธุเจริญพร
ครับ ผมสาธุครับผมเนาะเอาตามนั้นละพี่น้องเนาะ เอาครับผมเนาะก็แอดมินจะมาสรุปให้ได้อพี่น้องเด้อ แนวทางอาจารย์สายเขมรครับผมเนาะ มักโซนโตมักแห้งมักคัก เนาะก็คือ07เม็ดเดียวครับผมเนาะ ก็เป็นเลขนิมิตฝันตรงกันหลายสูตรอยู่ทั้งสูตรคำนวณพร้อมพี่น้องทั้งเลข เงินห้างพร้อมได้อพี่น้องเด้อ สำหรับ3ตัว ปูจัดให้มา596 586เนาะพี่น้องเด้อเน้นไปที่596 เด้อ อย่าลืมครับผมเนาะสำหรับ 2 ตัวอาจจะเป็นล่างเนาะ07เนาะสรุปแล้วก็คือ596เน้นชุดบน07เน้นล่าง ขอให้มีโชคมีชัยไปน้ำกันสวัสดีครับ